สวัสดีค่ะ พบกับรายการ oh ho Health สุขภาพดี คุณกำหนดได้ รายการที่นำเนื้อหาสาระน่ารู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมานำเสนอ โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาให้คำปรึกษาค่ะ รวมทั้งในช่วงท้ายนั้นก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆ โปรแกรมพิเศษในการรักษาโรคมาฝากกันอีกด้วยละค่ะ พบกับช่วงแรกของรายการเลยนะคะ เพราะวันนี้คุณหมอชัดชัยศรีบัณฑิตและคุณหน่อยนั้น มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงสนทนากับคุณหมอฉัตรชัย วันนี้เป็นโรคที่คุณผู้หญิงกลัวกันมากอีกโรคหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณผู้หญิงที่อยู่ในวัยทองหรือว่าวัยค่อนข้างสูงอายุไปแล้ว โรคนี้พบได้บ่อยนั่นคือโรคกระดูกพรุนค่ะ เราจะป้องกันโรคนี้ได้อย่างไรนะคะ สอบถามปัญหานี้จากคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ส่วนตัวแม้ว่ายังไม่ถึงวัยนะคะแต่ก็กลัวคุณหมอ
ครับ
ให้คุณหมออธิบายว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยมันคืออะไรแล้วจะเกิดขึ้นตอนไหนของผู้หญิงคะ
อืม ครับ ครับคือกระดูกของเรานี่นะครับมันจะมีส่วนที่แข็งกับส่วนที่อ่อนนะครับส่วนที่แข็งเนี่ยก็คือกระดูกที่เรารู้จักนะครับก็คือมันแข็งแข็งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนที่อ่อนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ อยู่ด้านด้านในสุดแกนกลางตรงนั้นเนี่ยจะมีการสร้างและก็ทำลายเกิดขึ้นได้มีการเคลื่อนย้ายของแคลเซียมเข้าออกได้ตรงนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญที่ว่าถ้าหากว่ามีการไหลของแคลเซียมแล้วต้องการแคลเซียมไหลออกออกเนี่ยก็จะมีการละลายส่วนที่แข็งไปเพื่อให้แคลเซียมออกมาแล้วก็เลยทำให้กระดูกมันบางลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อกระดูกมันก็จะบางลงแล้วก็แตกง่ายหักง่ายครับเกิดภาวะที่เรียกว่าโรคกระดูกพรุนนะครับคือโรคกระดูกพรุนเนี่ยก็คือภาวะที่
อ๋อ ค่ะ
มีตัวกระดูกเนี่ยนะครับเนื้อกระดูกเนี่ยมันหายไป
ค่ะ
เนื้อกระดูกมันลดลงไปแล้วก็เลยมีความเสี่ยงต่อการที่กระดูกจะหักแตกครับ
เรียกว่าเป็นโรคเสื่อมตามวัยด้วยนะคะ แต่ที่บอกว่าผู้หญิงต้องกังวลมากกว่าผู้ชาย
ครับ
เป็นเพราะผู้หญิงเป็นมากกว่าเหรอคะ
อืม ผู้หญิงเนี่ยมีอุบัติการณ์การเกิดกระดูกพรุนเนี่ยสูงมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วก็วิธีการป้องกันโรคกระดูกพรุนที่เราเคยได้ยินว่าให้ดื่มนมนะฮะให้ทานแคลเซียมเพิ่มขึ้นเนี่ยครับความจริงแล้วก็คือต้องบอกว่าช้าไปแล้วกระดูกเนี่ยครับความแข็งแรงความหนาของกระดูกเนี่ยมันจะเกิดจากภาวะที่คือการสะสมมวลกระดูกโดยรวมหรือว่าแคลเซียมลักษณะของแคลเซียมแอสพาไทต์ที่มันเป็นตัวกระดูกที่มันมีการสะสมโดยรวมซึ่งมันสะสมมาตอนสร้างกระดูกก็คืออยู่ในช่วงเด็กกำลังเจริญนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นอายุเก้าขวบถึง
้
สิบแปด สิบเก้า ขวบเนี่ยครับจะเป็นช่วงสำคัญที่จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นจะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่าเนื่องจากว่ามีปริมาณแคลเซียมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระดูกแล้วความหนาของกระดูกมันมีแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจะป้องกันโรคกระดูกพรุนนะครับไม่ใช่รอให้อายุมากแล้วไปทานแคลเซียมนะครับต้องเสริมแคลเซียมตั้งแต่เด็กเลยถ้าเด็กได้เสริมแคลเซียมมาเนี่ยมวลของแคลเซียมในตัวเขาสะสมไว้มีมากกว่าโอกาสเกิดกระดูกพรุนน้อยมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้สูงอายุก็ยังจำเป็นต้องทานแคลเซียมอยู่เนื่องจากว่ามีการละลายแคลเซียมออกตลอดเวลาการทานแคลเซียมเข้าไปจะช่วยให้อัตราการละลายแคลเซียมลดลงนะครับพอลดลงก็เลยทำให้การเกิดกระดูกพรุนเนี่ยชะลอเวลาหรือยืดเวลาไป
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำให้กระดูกหนาขึ้นเลยนะครับแคลเซียมเนี่ยไม่ได้ช่วยว่าทานเข้าไปแล้วกระดูกมันจะหนาขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอวัยมากขึ้นนะฮะก็มีการละลายของกระดูกออกมาครับแล้วก็กระดูกก็บางลงเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นโรคกระดูกพรุนในที่สุดสมัยนี้ผู้ชายเป็นโรคกระดูกพรุนกันเยอะด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน
ทำไมอะคะ
เนื่องจากว่าไปทานยาชุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปร้านขายยาบอกว่าปวดขอยาชุดแก้ปวดข้างในนั้นมีอะไรบ้างมียาพารา
ค่ะ
มียาคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
มีสเตียรอยด์
โอ้โฮ
แล้วก็มียา กลุ่มต้านการอักเสบ
ผลข้างเคียงทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะกลุ่มยาชุดนี้
ใช่ครับแล้วก็ทานไปชุดหนึ่งก็แหมทานไปหายปวดเลยนะครับหายปวดดีมากเลยดีกว่าไปโรงพยาบาลอีก
อืม พอเป็นอีกก็ไปซื้อยาชุดหมอตีอีก
ก็ไปซื้อยาชุดหมอตีอีกกระดูกพรุนนะครับ
อืม
กระเพาะทะลุ สมัยก่อนกระเพาะทะลุเยอะเพราะว่า ใส่แอสไพรินเข้าไปด้วยสมัยนี้ไม่ค่อยใส่ละใส่ยาแก้ปวดพาราแล้วก็ใส่สเตียรอยด์ใส่ยาคลายกล้ามเนื้อใส่ยาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับใส่คาเฟอีนไปนิดหน่อยทำให้รู้สึกว่ามีแรงทำงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นยาชุดหมอตีก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กระดูกพรุน
ค่ะ
ผู้ผู้ป่วยผู้หญิงด้วยนะครับผู้หญิงที่เป็นวัยที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะฮะเป็นแม่บ้านทำงานแม่บ้านปวดเข่า
ค่ะ ค่ะ
ทำงานไม่ได้ก็ไม่มีเงินครับก็ไปโรงพยาบาลก็ไม่ไหวสามสิบบาทก็ได้ยามาก็ไม่หายไปหาหมอตีหายเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ความจริงแล้วกระดูกพรุนมันป้องกันได้นะฮะก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเสริมแคลเซียมให้เพียงพอ
ถ้าเด็กเสริมไม่ทันแล้วตอนนี้อายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วล่ะคะคุณหมอ
อืม ถ้าตอนนี้แล้วก็คือต้องทานแคลเซียมทุกวันนะครับวันหนึ่งก็อย่างน้อยๆก็ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
เพราะว่าการออกกำลังกายเป็นการรักษามวลกระดูกนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งการออกกำลังกายประเภทจ็อกกิ้งอะไรที่กระแทกกระแทกนิดหน่อยเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการรักษามวลกระดูกให้แข็งแรง
เนี่ยมีคนพูดหลายคนที่บอกว่าออกกำลังกายที่จะเพิ่มมวลกระดูกต้องเลือกด้วยประเภทไหน
คือมันเป็นการออกกำลังกายที่มีมีแรงกระทำบ้างเล็กน้อยเช่นวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยครับ
เช่นวิ่ง จ็อกกิ้ง
วิกระโดดเชือกอะไรเงี้ยคือต้องมีแรงกระทำบ้างเล็กน้อยเนื่องจากว่ามันมีแรงกระแทกแรงกระทำปุ๊บก็จะทำให้มวลกระดูกรักษามวลกระดูกเอาไว้เป็นเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายครับ
ค่ะ แต่ถ้าวัยโอ้โหไม่ไหวแล้วที่จะมาวิ่ง มาจ็อกกิ้งนะคะ
ก็ไปว่ายน้ำก็คงช่วยได้บ้างแต่น้อยมากแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปวดเข่าก็ทำวิ่งจ็อกกิ้งไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือรักษาร่างกายแข็งแรงแล้วออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าเพิ่งให้มันปวดเข่าแล้วก็รักษาน้ำหนักให้ดีนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรคกระดูกเนี่ยนะครับเกิดกับคนที่ค่อนข้างจะผอม
ค่ะ
นะค่อนข้างจะผอมเพราะฉะนั้นแต่ว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยเขาจะมีโรคปวดข้อเข่าแล้วก็เลยไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม อ๋อ
ก็จะเป็นอย่างอื่นไป
เห็นบางคนที่จะน้ำหนักช่วงบนจะเยอะแล้วก็ จะดูอ้วนแต่ว่าช่วงล่างอาจจะเล็กเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของข้อเรื่องของเข่า
ข้อเข่าเนี่ยเป็นเยอะเลยนะครับนะฮะเป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งน้ำหนักที่ต้องลงไปรับน้ำหนักแล้วก็ข้อก็ถูกถูกกระแทกกระแทกจากการน้ำหนักมากๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มีอาการปวด
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอแล้วกระดูกพรุนเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะพรุนในกระดูกส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดที่พบมากคะ
ส่วนที่น่ากังวลนะครับก็คือกระดูกเอวนะฮะแล้วก็กระดูกข้อสะโพกนะครับเพราะว่ากระดูกตรงข้อสะโพกเนี่ยมันหักง่ายแล้วกระดูกเอวมันก็ทรุดง่ายส่วนใหญ่เวลาตรวจวัดมวลกระดูกเขาก็จะวัดสองตำแหน่งนี้แหละครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดมีปัญหาแล้วนะคะคงไม่สามารถที่จะไปย้อนวัยกลับไปทานแคลเซียมตอนเด็กๆได้แล้วมีปัญหาณตอนนี้วิธีการเยียวยารักษาโรคนี้เขาทำกันยังไงคะ
อืม ครับอันที่หนึ่งก็เสริมแคลเซียมนะครับทีนี้แคลเซียมก็มีหลายรูปแบบรูปแบบที่ดีสำหรับโรคกระดูกพรุนมักจะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าไอออนไนซ์แคลเซียมเพราะมีการดูดซึมที่เร็วคือแคลเซียมที่อยู่ในรูปของอีออนไม่ได้อยู่ในรูปของเกลือซึ่งมักจะต้องผสมน้ำนะครับละลายน้ำไป
คืออะไรคะ ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ยานะครับทีนี้ยาที่ใช้เนี่ยมันมียารับประทานนะครับก็แพงนะยารับประทานสำหรับโรคกระดูกพรุนเนี่ยแล้วก็ปัจจุบันมียาใหม่ออกมาหลายตัวแต่ทุกตัวก็มีผลข้างเคียงร้ายแรงได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่างเช่นอาจจะทำให้เกิดขากรรไกรขาดเลือดนะฮะเกิดมะเร็งกระดูกแล้วก็ยาตัวใหม่เนี่ยทำให้เกิดตับแข็งด้วยนะครับผมเองก็เคยเจอผู้ป่วยรายหนึ่งซึ่งทานยา
ค่ะ อืม อ๋อ
อันนี้มาปีครึ่งแล้วก็เกิดภาวะตับแข็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเยอะเหลือเกินแล้วก็ยาฉีดยาฉีดเนี่ยจริงๆแล้วผลข้างเคียงจะดูต่ำกว่านะครับโดยเฉพาะยิ่งยาฉีดในกลุ่มฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าข้อเสียคือราคาแพงมากทีนี้เราก็ต้องมาดูว่ามีทางเลือกอื่นบ้างไหมนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในรายที่มีปัจจัยเสี่ยงในรายที่ไม่กล้าที่จะใช้ยานะครับหรือในรายที่เอายาไว้ก่อนทีหลังแล้วก็ใช้ตัวนี้ก่อนก็มีหรือในรายที่ใช้ยาไม่ได้ผลก็มีนะครับบางรายก็ทานยามาตลอดก็กระดูกก็ไม่ได้หนาตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ยาส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นที่รับรองยอมรับกันครับว่าทำให้ชะลอการเสื่อม แต่ว่ามีเพียงกลุ่มน้อยนะฮะไม่กี่เปอร์
อืม